สวัสดีครับ สวัสดีในช่วงบ่ายครับผม ช่วงบ่ายเรามาเจอกันนะครับ ตอนนี้ ช่วงว่างๆนะครับ เราก็ ไปชมสวนนะครับ สวนแตงโมอีกนะครับ ไปดูก่อน ช่วงจะ เก็บเกี่ยว ก่อนจะถึงสิ้นเดือนนะครับ ไปดูว่า แตงโมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ หนทางก็ เป็นหลุมเป็นบ่อครับ ก็เจ้าเก่าครับยูทูบเบอร์นะครับ ประสงค์ชำนาญนะครับ นี่ เขาเพิ่งทำได้เดือนหนึ่ง6 เดือนแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเงินแล้ว เร็วมากครับ โอ้หนทาง นี่นะครับ เราก็มุ่งหน้าไปนะครับ นี่วันศุกร์ ชมกันนะครับ ชมบรรยากาศในช่วง พักเที่ยงนะครับ เดี๋ยวครับ หลุม สั่นหน่อยนะครับ หนทางไม่ดี อุปกรณ์นะครับก็จะเป็นถังฉีดยาครับ ฉีดยาบำรุง ใบบำรุง ลำต้นบำรุงดอกบำรุงผลนะครับ โอ้ มาวันนี้เก็บถ่านนะครับนี่ครับ นี่ถ่านเก็บแล้ว โอ้โห พุบพุบพุบพับพุบพับพุบพับบัวสวยเลยนะครับนี่ครับ นี่ เจ้าแดง มีคนเฝ้านาด้วย
ไม่ได้ดีแห้งอาจารย์เนี่ย
น
คนรายการดีเลย
ี่มีหุ่นเฝ้านาด้วยนะครับนี่ครับ
ทำดี ตา
สวัสดีเช่นเดิมนะครับ
นกเอี้ยงมาหาลงเลยแล้ว
นี่ครับ
นกเอี้ยงมาหาลงเลย
แผ่นซีดี นี่3 ตัวครับหุ่น
สาม
ทำหน้าที่ไล่กา มาดูแตงโมครับ ช่วงกลางวันอาจจะแดดหน่อยนะครับ แดดหน่อย
เบิ่งลูกใหญ่ๆเลย
โอ้แต่ว่าเริ่มเหี่ยวเนาะ
โอ้มันแดดมันแดด
มันแดดนี่ครับลูกแตงโม โอ้ ลูกเท่ามะพร้าวแล้ว
ย่านเบิ่งกี่ล่ะ
โอ้ อ๋อนี่มาดูตรงนี้ก่อน โอ้โห
คือเวลาลูกกำลังงาม้
โอ กำลังนะครับเนี่ยต้นละ 3-4 ลูก
นั่น
นี่ นี่ครับเห็นไหมครับ ดอกกระไหลเนาะ
หลายแห้งดกแห้ง
โอ้ย
นี่ดก
นี่ อันนี้เอาไว้ 3-4 ลูกเนาะ นี่
ดกอีแตงโมปีนี้
อุ้ย นี่
ลูกละโล2 โล
กำลังไงเนาะ
ครับ
50 กว่ามื้อแล้วเนาะ
ครับประมาณนี่นะต้นเดือนกุมภาเนี่ยสิ้นเดือนนี้ต้นเดือนกุมภาได้กินแล้วครับ
โอ้ต้นเดือนกุมภานี่
ได้56 วันตอนนี้
56 วัน
ครับบักแตงโมไม่ได้หดน้ำ
บ่ได้หดน้ำบักแตงแรงวันต่อไป
แตงแรง
กะโอ้นี่คลองเดียวนี่ครับ
อาศัยน้ำค้าง
นี่แถวนี้ก็ใหญ่คือกันเนาะ
ใหญ่ครับ
นี่
ใหญ่กัน
เพียตัวนี้แห้งใหญ่แห้งเลยเปิดเบิ่ง
นั่นครับ
ว้าเพียล่ะ
<laughs> บ่ได้หดน้ำครับนี่แตงโมบ่ได้หดน้ำ
ก้นเหลืองล่ะพูด
ใกล้แล้ว
พูด พี่
มีแต่บักแตงโมครับเมียนเบิดมีแต่บักแตงโม
พูด โอ้โหนะ นี่ หลายเนาะ
มีแต่บักแตงโมละ
นั่นเห็นบ่คุณนะตัวนี้ใหญ่เด้อ
คุณ นี่ล่ะ
โอ้โห
คุณ <laughs> ลูกมาเลยมาละไม่ได้บักแตงโมครับแตงโมดกแห้ง
ลูกเบ้อเร่อแล้ว นี่ แต่เคลื่อนไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันลูกโตเนาะ
ลูกโต
บางอันนี่งามแต่ว่าไม่มีลูก
แต่ตัวนี้นี่เพื่อใบบ่หลายแต่ว่ามีแต่ลูกบักแตงโม
พูดนะครับพี่น้องครับพูด
เบิ่งกินแล้วครับ
ที่เปิดไปนี่แม่นเบิดได้นี่ครับพี่น้องนี่นี่
แม่นเบิดนี่ไม่ได้บักแตงโมครับนี่
บักแตงโมครับ เพิ่นดูแล
ดูแลดี
ดีด้วยนี่มาทุกเช้าใช่ไหม
ทุกเช้าครับผมจะเอาเฟี้ยงร่องไว้บ่ให้มันถือไอ้เส้นดินกินไหมอาจารย์เห็นป่ะเอาเฟี้ยงพวกร่องไว้
อ๋อ ตัวนี้มีศัตรูพืชบ่
แมนพวกเสี้ยนมันคันเข้ามาร่องนี่เสี้ยนมันดิจอเด้
โอ้เสียน
เสี้ยนดินมันดิจอเขาต้องเอาเฟี้ยงร่อง
อ๋อตัวนี้ก็เลยเอาเฟืองห้องไว้
แล้วก็ปิดไว้น้ำกันพวกอีกาพวกนกนะ
ปิดไว้น้ำ กันนก มีกา ลูกน้อยก็กำลังออก
นกเอี้ยงนกหยัง แมนครับ
แต่ว่า คันผู้ใดสิปลูกช่วงนี้
โอ้ปลูกก็ได้
ต้องใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นต้องหดน้ำครับ
เพราะน้ำสิบ่พอ
เพราะนี่เขาปลูกช่วงที่ว่าหลังเกี่ยวจากที่เขาเกี่ยวเขาแล้วนะ
บักแตงแรงสิปลูก
ตอนนั้น
ได้ช่วงเดียวคือช่วงเดือน
เดือนพฤศจิกาไหม
เดือนพฤศจิกา
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ปลูกเลย
เกี่ยวข้าวเสร็จถ้าหลังจากนั้นไม่แนะนำ
ครับเพราะว่าดินมันแห้งแล้วมันมี
มันแห้งแล้ว แต่ช่วงนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ
ได้อยู่
คือปลูก
เพราะว่ามันแค่อีกอาทิตย์เดียวมันก็ได้สุกแล้วไหม
อีกอาทิตย์หนึ่งครับสิ้นเดือนนี่แหละ
ก็คือสุกแล้ว
บางอันก็กำลังโต
อันนี้ก็ต้องปล่อยไปเลยบ่มีหยังอีก2
ปล่อยไป
อาทิตย์มันก็สุกพวกนี้
อ๋อ
เขาก็เก็บลูกใหญ่ไปก่อนนะ
เก็บลูกโตไปก่อน
มันจะมีลูกใหญ่ก่อนก็เรียกมีดแรกนะ
มีดแรกนี่ครับ
มีดแรกนะ
ก็สิมีลูกมีดสองมีดสามเนาะ
แม่นไหมครับไล่ไปเรื่อยๆ
คือแต่ละรุ่นนะครับของแตงโม
เป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
มันสิบ่พร้อมกัน
บอ
ต้องอาศัยหลายๆรุ่นเนาะ
ครับนี่ตัวนี้ปลูกช่วงวันที่6 ธันวาคมนี่ มันก็ลูกซ้ำกำปั้นเนี่ยจ้ะ
6 ธันวา
6 ธันวาคม
โอ้นี่
ลูกมันก็บ่ทันได้ใหญ่มันก็เห็นว่ามันก็มี
ก็แต่ละรุ่นเนาะ
เป็นรุ่นเป็นรุ่น
ในรุ่นนี่กำลังไง
ลูกใหญ่ก็มีเห็นบ่มันก็ซ้ำกำปั้นซ้ำหยังทีนี่
ต้นนี้มันก็งามอยู่ยังงามอยู่เพราะรุ่นใหม่อยู่
แม่นมันกำลังขึ้นนะแต่ว่าดกแห้งเนี่ยอาจารย์ดกอีหลีนี่
กำลังขึ้น ต้นนี้ใช้ยาหลายบ่มันเหี่ยวนี่แม่น
บ่มันนั่นคือมันคล้ายๆดินมันเป็นน้ำดิน
โอ้ดินบ่ดีเนาะ
มันบ่เกี่ยวกับหญ้าหรอก
นี่มันก็มาฉีดยาบำรุง
บางต้น ฉีดปุ๋ยทั้งน้ำให้ปุ๋ยทั้งน้ำนะ
ปุ๋ยทางน้ำ ปุ๋ยทางใบ
แต่ว่าดกอีหลีครับดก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 แห้ง
โคตรหลายเลย
มีแต่บักแตงโมเลยนี่มีแต่ลูกแตงโมนี่มึงนี่แหละนั่น
ดก
แต่ว่ากำลังทำกำปั้นนี่ ทำกำปั้น
คุ้มค่าแล้วนี่
ลายแห้ง
นี่แม่นเบิดครับนี่พี่น้องเลย
แม่นเบิดครับนี่มีแต่บักแตงโม
ปุ่น ยางโอ้ขันบ่ขี่ข้านยางเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นใหญ่มันเนาะ นี่ต้นน้อยๆเบิ่งส้มต้นน้อยก่อน
ต้นใหญ่ต้องมันตัวนี้
เฮาไปเบิ่งอันใหญ่ๆมัน
ตัวนี้ตัวนี้
ต้นนี้รุ่นสองเฮาจะเพิ่งเบิ่งครับหลายครับขี่ข้านยางครับ เอาไปเบิ่งรุ่นใหญ่ดีกว่า รุ่นใหญ่เฮา
สีที่แค่ตะลุกอาจารย์
สีแคนตาลูป
เอิ้นหยังเอิ้นพันแค่ตะลุกบอกเอิ้นหยังพันหยังนี่
นี่ พันหยังบ่หู
มันเป็นลูกผสมนะ
ผสม
แบบนี้เปียกบางแห้งเลยนี่
เปลือกบาง
บางเปียกบางแห้งครับ
พุ่นต้นนั้นยังลูกใหญ่น่ะ
เออ ตัวนี้ก็
ที่โปกเฟื่องไว้นี่แม่นเบิดเลย
แมน แมนมาที่โปกเพียงไว้มีแต่บักแตงโม
นี่ <laughs> นี่
โปกไว้นี่มีแต่บักแตงโมเพิ่นนี่
นี่โปกไว้โปกไว้นี่บ่แม่นว่าอันบักแตงโมบ่มีหน่วยเด้
มันลบอีกาครับมันบ่ให้เห็นอีบ่ให้อีกามันเห็นเลย
นี่บ่เห็นห้อยเนาะ
แมนมีแต่บักแตงโม
แต่ว่าบ่มาเด้เนาะ
บ่มาแล้ว
นี่หลายหน่วยเลยครับนี่พวก
หลายแห้ง
1 2 3 4 5 6
นี่แต่บักแตงโมเลยนี่
ได้เด็ดออกน้ำบ่
เด็ดถ้ามันลายแห้งก็เด็ดออก
เด็ดออกครับ
ผมก็คัดเอาตัวใดมันงามไหม
คัดเอาตัวงาม
ลูกใดมันงามก็เด็ดออกครับ
คัดเอาคุณ ปาดพี่แม่นเบิดได้นี่
มีแต่บักแตงโมแล้วนี่
นี่ นี่ โอ้ หลายรุ่นครับ รุ่นนี้ รุ่นแรกนี่ปลูกงานเดียวนี่เห็นบ่
ปลูกสอง มันมีงานหนึ่งมันบ่ค่อยงาม บางงานปลูกคน
โอ้
ก็ปลูกคือกัน แต่มันปลูกนำก้นหมู่นะ
โอ้ งานนั้นเฮาพุ่นรุ่นเดียวกัน
ปลูกคือกันตัวนั้น
แต่ว่ามันบ่ค่อยงาม นี่อันหนึ่งแม่นบ่ ตัวนี้ก็แม่นเนาะ
ตัวนั้นของไอ้พ่อลุงเพิ่นมันบ่ออก มันบ่เป็นหมากนะ
โอ้ ไปเบิ่งรุ่น
ไปเบิ่ง
บักแตงโมปลูกพร้อมกันบ่เป็นหมากครับพี่น้อง
เดี๋ยว
บ่แม่นว่ามันสิมีหมากทุกต้นเนี่ย
ฉีดยาหยังบ่ฮู้ มันนี่มันเป็นมันแม่อาจารย์
เพิ่นเอาพันธุ์มาแต่ไส
บ่ เพิ่นก็ซื้อมาคือกัน แต่ว่าอันนี้เพิ่นเก็บเม็ดมาปลูกไง
เก็บเม็ดมาปลูก
เออ มันนี่มันบ่เป็นหมาก
โอ้ นั่น
นี่อาจารย์เบิ่งสิล่ะ
เออ
หมาก
ดอกหลาย
มันมีแต่ดอกตัวผู้ นี่
โอ้
ของผมมันสิออกมาเป็นหมากเลยเนาะ อันนี้มันบ่มีหมากเลยนี่
บ่มีหมาก นี่ดอกตัวผู้ครับ
แม่นมันนี่ บ่มีหมากแตงโม
บ่มีหมากครับ บักแตงโมงาม
บักแตงโมเป็นมัน
เบิ่ง เบิ่งบักแตงโมกระเทย
เออ
นี่บ่มีหน่วย
ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งครับ
โอ้ งามครับ งามแต่ว่าบ่มีหน่วยครับ นี่ครับ
มีแต่เครือไหม
โอ้ย เอาไปลวกป่นกับบ่ได้เนาะ
พันธุ์ดูไบ พันธุ์น้ำมู
พันธุ์ดูไบ ดอก
พันธุ์ดูไบ
ดอกเต็มต้น
เออ นี่เห็นบ่ อีหลีเด้ บ่ได้ว่าเด่น มันบ่มีดอกโตแม่เด้นี่ นี่ อาจารย์มัน
โอ้ มันมีแต่ดอกกระเทย
มีแต่ดอกกระเทย นี่ มาฮอดนี่ก็บ่มีหมาก
บ่มี
บ่มี คันมันมีนี่มันสิเป็นหมากออกมาเลยเด้
หมากออกมาเลย
หมากออกมาเลย แต่มันสิติด มันติดอีกเรื่องหนึ่งนะ ตอนนั้น
โอ้
มันสิมีหมากออกมาเลย
นี่บ่มีครับ นี่ครับ
เบิดเลยนี่ เบิดสวนเลยนี่ บ่แม่นแค่นี้เลยพุ้น
พุ้น
ของพญาคมคือกันนี่
แม่นเบิดครับพี่น้องนี่
พญาคมก็แม่น
บ่มีหน่วยครับ
บ่มีหน่วย
ปลูกไว้อยู่นี่บ่มีหน่วย เพราะหน่วย
เพิ่นปลูกก่อนผมเลยนี่ บ่แม่นปลูกนั่นนี่ ปลูกก่อนผมสองสามมื้อเลยนะนี่
แม่นสมพอเครือมันใหญ่เนาะ เครือใหญ่แต่ว่าบ่มีหน่วย
อาจารย์บางทีนะบ่เห็นบักแตงโมแม้แต่ลูกเดียว
บ่มีหน่วย
มันสุดเครือแล้วเด้
เบิดล่ะ บ่มี บ่มี บ่มีล่ะ
หมากเลย
ตัวนี้แล้วแต่มันสิเป็นสิไปแล้วบัดนี้
เออ ไม่หมาก
เจ้าของก็คือสิบ่มาเบิ่งละ เบิดกำลังใจล่ะ
นั่น บ่มีล่ะ
บ่มีครับ
บ่มีหมากแตงโมยังว่า ผมเอาเงินแห้งมา ยังว่าคือบ่มีหมากแตงโม
บ่มีพี่น้องครับ พี่น้อง โอ้ย แต่นี่แม่นเบิดได้เนาะนี่เนาะ
แม่น ตอนนั้นก็สามงานเลยนี่
โอ้ สามงานเลยครับนี่
สามงาน แล้วก็ไปพุ้นอีกเลย
พุ้น
พุ้น ประมาณไร่กว่าๆ พุ้น
พุ้น
บ่เป็นหมากเลย
บ่มีหมาก
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อหมากซื้อในมาอยู่เลย แต่มันบ่เป็นหมากนะ
เอามาเบิ่งโครงตัวนี้เนี่ยจักหน่อยบัดตัวนี้
ไปเบิ่งตัวนี้
มาเทียบกันบัดนี้เฮา
เออ ตัวนี้ปลูกนำก้นเพิ่นเลยนี่
ปลูกนำก้นเพิ่น เปิด เปิด
นี่ครับ มันเป็นหมาก มันนี่มีหมากออกมาเลยอาจารย์
นี่
มันมีหมาก
นี่ นี่ถือจอแล้ว
เห็นไหม ตาเจาะ นี่ มันมีหมากออกมาเลยเด้
นี่มันต้องเป็นจังซี่
เออ หมากเห็นบ่นี่ตัวนี้
นี่
ตัวนี้ นี่ ออกก่อนก็ใหญ่อยู่ครับนี่นะ
เออ นั่น
ใหญ่เลย
ก้นเหลืองล่ะ
เออ
นี่
นั่น ขนาด
โอ้ หน่วยหลายตัวละ
โอ้ลายแห้งเลยหมากมีแต่หมากแตงโมเลยที่คุ้มไว้นี่แม่นหมดเลย
<laughs> นี่พูด
คุ้มไว้นี่แม่นหมด
แม่นเบิร์ครับนี่
แม่นหมดมีแต่หมากแตงโม
พาไปเบิ่งหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่มีวะ
นี่
อะไรพาไปเบิ่งหน่วยใหญ่เฮา
มี
ไปเบิ่งรุ่นใหญ่เฮา
แต่หมากแตงโมทั้งนั้นเลย
นี่ตัวใดมันเป็นหน่วยออกมามันก็สิมีลูกนำ
ครับ
หน่วยน้อยๆนี่เห็นบ่
เห็นมาคันมันมีหมากมันจะเป็นแบบนี้นี่ครับนี่หมากออกมาเลยแต่มันจะติดมันเรียงหนึ่งนะมันต้องมีหมากแตงโมออกมาแบบนี้เห็นบ่นี่
นี่มีลูก แม่น แต่คือสิติดอยู่หรอก
เห็นบ่นี่มันออกมาทุกเครือของผมมันมีทุกเครือเลย
แมนแมนแมน
แต่ของเพิ่นบ่มีหมาก
<laughs> ปลูกใกล้กันครับ
ปลูกใกล้กันนี่ปลูก
แต่ว่าฝั่งหนึ่งบ่มีหมากฝั่งหนึ่ง
ผมก็แปลกแห้งอยู่ไหมแปลกใจแห้งอยู่ว่ามันมีหมากวะ
มีหมาก ปลูกคือกันครับพี่น้อง
นั่นเห็นบ่มันกับหมากกับนี่เห็นบ่นี่
พี่ หมากจังซี่ครับ
เป็นหมากมันไงบุญ
นั่นน่ะ
มีแต่หมากแตงโม เต็มไปหมด
พูดที่ปลูกไว้แม่นเบิดเลยครับ
แม่นเบิดอันนี้มันหมากแตงโมเลยนี่
หมากแตงโม บ่แม่นหมาก แข้งเด้พี่น้อง
หมากแตงโม
พูด
โอ้คำมันขายบ่ดีมันไม่ได้น้อยนะย่าน
ก็สิพอได้
พอได้อยู่เด้
ค่าขนมนมเนย
ครับ พอได้อยู่เห็นบ่
ดี ดีก็ปล่อยหน้าทิม
ดีก็เขาปล่อยถิ่มมันเด้อ
นี่
นั่น
ปีใดขันว่างก็ลองปลูกบ้างครับพี่น้องเอ้า
ครับ ปลูกเบิ่ง
ผู้มีให้มีหน้า
ลูกนี่นี่เบิ่งที่ละพูน
นั่น
บ่เลิกบ่ลากันนี่2 โลกว่าบ่ได้นี่
นี่ พอกินอะไรนี่
บ่มันถิ่มบ่มันน้อยๆพูนเบิ่งที่ละพูน
พี่บักรุ่นบิ๊ก
นี่
นี่
รุ่นใหญ่ก็มีพูน
โอ้ตัวนี้งาม นี่งาม
พูน บ่ธรรมดานะนี่ขนาดปลูกทิมๆนั่นผมบ่ได้ว่าอันนั้นได้นี่นั่น นี่มักแตงโมพูน
ปลูกทิมๆพูดนะ
พูน เบิ่งที่ละครับมันไม่ได้น้อยเด้นี่
นี่นี่ใหญ่เลยยังสิใหญ่ไปหนาอยู่เด้
พูนไงมันยังไงอีกพูน
นี่
ของผมสูงสุด5-6 โลบ่ได้เคยปลูก
5-6 โล
ปีที่แล้วนะ
อาโท
เครือนึงผมเอาไว้ลูกเดียวนะผมจะคาดออกไหมนี่เห็นบ่เครือนึงมันมีลูกเดียวเลย
ครับ ครับ
เอาลูกเดียวพอแล้วเอาเด็ดยอดน้ำ
พี่ เด็ดยอดมัน
เด็ดยอดพร้อม ให้มันไงนะ
พูด บักแตงน้อยๆกำลังออกตรงนี้
ไม่น้อยก็มีไม่เต็มไปหมดเลย
หลายรุ่นหลายรุ่น
หลายรุ่นแห้ง
พี่ นี่
ปลูกไว้
บักแตงมีหน่วยมันสิเป็นแบบนี้
เนี่ย
บ่แม่นปลูกแล้วบ่มีหน่วยนี่
มันจะออกมาเป็นลูกเลยหน่วยเลยเห็นบ่
เป็นลูกเลยนี่
นั่นเห็นบ่นี่
นี่มีหน่วยเลย
ออกมาปุ๊บมันจะมีหน่วยแบบนี้เลยของพ่อลุงมันบ่มีหมาก
บ่มี
บ่มี
โอ้โห
เห็นบ่นี่ตัวนี้ก็สองสองคุณ
ครับ
มีเบิ้ลกินออก
นี่ขนาดสองงานนี่นะครับพี่น้องหลายเติบได้นี่บ่แม่นธรรมดานี่
โอ้ขายในลายเติบ
ย่างรัดเบิ่งซื้อได้นี่ครับนี่ นี่พูนมองหุ่น
แม่นเบิดละมีแต่บักแตงโม
แต่ว่ามองในสุดสองเขาค่อยมาเบิ่งอีกทีนึงเพราะว่า
ครับ
มันกำลังงาม
สิ้นเดือนนี้นะได้กินเลยสิ้นเดือนนี้อีกอาทิตย์นึง
อีกเอาจักเลยไปอีกแง่จังนั้นก็ได้ เนาะ
แม่นมันครบ2 เดือนพอดีแล้ว2 เดือนน้อยๆ
2 เดือน
2 เดือนหรือประมาณ65หรือ70มื้อนะประมาณนี้
นี่แตงโม
นี่ของพ่อใหญ่ไทยก็เป็นหมากแต่มันหมากว่าไง
แตงโม โอ้นี่อีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้องนี่
ของพ่อใหญ่บ้านนั่นล่ะ
ของผู้ใหญ่บ้าน บ่มีหมากเนาะ
นี่มันหมากแก้ขุดหลุมน้อย
โอ้มัน เอานี่เบิ้งสวนของผู้ใหญ่
แล้วขุดหลุมน้อยมันนี่หมากว่าไงบนนั่นนั่น้
โอ นั่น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 
มันก็หมากกันน่ะ
หมากมันน้อย
แต่มันหมากไงมันไม่ได้ขุดเลย
เอ อมันคือกันเนาะพี่น้อง
เห็นบ่ขุดธรรมดาได้หมากหลายอยู่เด้อ
นั่น แต่ว่าเคลื่อนหน่อยแต่ว่ามีหน่วยครับ
เห็นบ่
เออ
มีทุกเครื่องกันเองมีทุกหมากกันเองคุณนี่
นั่นนั่น นั่น นั่น
นั่นพูนหมากโคโลโคเลให้กันเด่นเราเพียกบกไว้ของเรา
นั่นโอ้ นี่ของผู้ใหญ่ไทย
แต่ว่าผมดีใจ
ที่จ้าให้
ผมให้
บำรุงให้นั่น
พูนอยู่ในใต้ดิน
ว่าธรรมดาได้นี่
พี่
นั่น
พูนสามลูก
สามไว้
พูน ไปดกเลย
โอ้ของผู้ใหญ่ไทย
แน่ว่าผมปลูกบักแตงโมกัน
เออมันเป็นน้ำปูปลูก
เป็นน้ำข้นปลูกป่ะเหรอ
เป็นน้ำข้นปลูกคือกันเด้
อ๋อดกเลย
บ่แม่นว่าผู้ใดสิปลูกได้เด้
เออ บางคนเฮ็ดหลายคือเพิ่นเฮ็ดเลยเนาะ
นี่ เฮ็ดหลาย
ก็เป็นหมากไหม
แม่นแม่น เฮ็ดหลายได้หน่อยเอาเฮ็ดหน่อยได้หลาย
เออ
บางคนเฮ็ดหลายได้หน่อยก็มี มองพุ่นทำได้เบิ่งทำได้เบิ่งมองพุ่น
งานผมบอก
งานพุ่น
เอาเถอะ
นี่ครับพี่น้อง มานำยูทูบเบอร์ใหม่เฮา เป็นสร้างพร้อม
ถูกสร้าง
เป็นยูทูบเบอร์พร้อมนะครับ โอ้
เฮ็ดหลายนาที
หลายนาทีเนาะ
นี่แตงโมมันจะมางามๆนี่กำลังงามครับนี่
นี่ โอ้ต้นนี้งามเลยนี่
กำลังงามนะครับนี่ลูกงามนั่นลูกทำนี่หลายแห้งอาจารย์
นี่กำลังงามครับพี่น้อง ปาดพุ่นนะเป็นแถวยาวเหยียดพุ่นนะ
ดกคัก
ต้นละสามลูกสี่ลูกเอา
มีแต่บักแตงโมใช่ไหม
เอาต้นละสามลูกเอา
เออ
นี่
คุณ นี่โคโลโคเลอยู่นี่เบิดกำลัง้งามกำลังขึ้นนี่กำลังไง
โอ โอ้แนวนี้มันก็งามเนาะนี่งามตัวงามอยู่
นี่กำลังไงนี่กำลังงามเออ
เพราะว่าต้นนี้ไทยครบ
แม่งไผแล้วก็นั่นขึ้น
ครับพี่น้องครับ
เออ
พอดีเฮามาเบิงครับมาเบิงน้ำกันนี่ครับนี่
กันละ เขาต้องบักแตงโมไม่ได้รดน้ำไหม
บอกแตงโม
แตงโมแรง
ก็ต้องน้ำครับบอกแตงแรง
นี่มันจะลูกมันลูกงาม
พูดนะมันดูครับเพิ่น มันเปิดให้เบิงครับพูด
เอาเฟี้ยงปกมิดอันไป
พามาเบิง มันมีหน่วยกับ
มันโมเมนต์น้อยๆพี่มันโมเมนต์น้อยๆบักแตงโมเต็มสวนนี่เลย
มวลเนาะ มันมีหน่วยกับเป็นตะเบิงเอาพี่น้องพูดนะ
แปลกแห้งเนาะ นั่น
ไปเบิงหน้านั่นบ่มีหน่วยพ่อหน่วยเลย
นี่สามลูกเรียงกันมันจะละพูน
ยะ
เจ้าว่ามันผมบอกเรียนบอกอีหลีเลยบักแตงโมเรียนนี่
เอา
เจ้าแตงโม
โอเค โอเคโอเคพาพี่น้องมาเบิงครับ
เอามาเบิ้งครับนี่
มาเบิง
ลงปลูกเองขายเองนะนี่
ปลูกเองขายเอง
ขายทำเองพร้อม
กินเอง
กินเองพร้อมนี่ไม่ใช่รวมงามนี่เห็นป่ะ
ไอ้ยา
เออหมักแตงโม
มีทุกต้นยางเลาะบ่เบิดครับมันหลายเติบอยู่
เขาว่าออกทุกเครือไหมแตงโม
เอา
ผมใส่นั่นใส่ปุ๋ยนั่นไหม
สุดยอดดีดี
เขาท่าดีตัวละ
ใส่ปุ๋ยสูตรหยังก่อน
ยังก็ไอ้ซุปเปอร์บิ๊กบอลไหมขีด
ซุปเปอร์บิ๊กบอลเป็น
แม่นครับ มันเป็นอาหารเสริมไหม
เสริมทางใบ
เสริมทางใบ
บำรุงดอกบำรุงต้น
แม่นครับ
นี่ต้นนี้ห้องก็เกิด
โอ้มันติดดีลูกดีแห้งอาจารย์มันเลยหลังจากขีดตัวนี้เข้าไปเนี่ยโอ้ติดลูกดี้แท้
โอ สีมาสีน้ำเศร้าครับน้ำหมอก
แมน
ช่วงเศร้านี่น้ำหมอกลง
หามือขีดเท่านึง
5 วันสีทั้ง
5 วันขีดเท่านึง
สุดยอดดี
คุณมันจะลูกอ่อน
นะต้นน้อยๆยังไม่รู้ครับพี่น้อง
มีแต่ผักแตงโมที่ปิดไว้เลยแม่นมัน
เอา
เอา
พบพอกันสำนีก่อนเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของ
ครับผม
สวนครับ แนะนำ